เออ
นี่ครับนี่ครับเอาลงมา เดี๋ยวเอามาใส่กระตาก่อน เอาลงมาเอาลงมาเอาลงมาหักมาแล้วหักมาแล้ว
เอาคือบ่ใส่น้ำ
พัดตัวหักมาแล้วครับคุณ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ
โอ้รถมาออกเงี้ยนะเว้ย
ที่มารับชมช่องบ่าวบ้านโนนคนสารคามนะครับ วันนี้บ่าวบ้านโนนมาเกี่ยวหญ้าครับกับพ่อครับ
รถเต็มเลยเนี่ย
กับพ่อครับ กับอายครับ กับน้องทั้งพุ่นครับ นี่ได้หญ้าเต็มรถแล้วครับพี่น้อง
คุณอ่ะโอ้ให้หน่อยแบบนี้
นี่ครับ หญ้าย่างงามเลยครับผมเอาอันเครื่องตัดหญ้ามาบ่ได้ตัดซ้ำครับ
กูใส่น้ำเขาคือเอาใส่กระติกน้ำกินเขาเนี่ย
เกี่ยวเอาเนาะพี่น้องสี่คนครับ มาผ่อหางมดแดงครับพี่น้อง ได้สีแง่ แง่มดแดงต่อเนาะพี่น้องเนาะ มีใครบ่ล่ะครับ
เต็มเลยเนี่ย
ฮะ
เต็มเลยนะพูน่ะ
โอ้โห
พูน่ะ
โอ้โห นี่ครับหางมดแดงครับพี่น้องเดี๋ยว หามึงน้ำกันครับหลายครั้งอยู่ครับพี่ฮะ
รถออกเด้อ ขึ้นรถเบิดเด้อ
นี่ครับนี่ครั้งหนึ่งครับพูดครั้งหนึ่งครับ ทั้งพุ่นก็มีอีกครับ เดี๋ยวทำโอ้ คือ บ่ไปอัน หาเอาแล้วเคาะใส่เลยตำๆแหมโอ้เป็นแย่มันเหียเฮ็ดหยัง
<laughs> มึงเฮียหรอก
โอ้ยตำๆหนึ่งแม่หักเอาเลย
มึงเฮียหรอกมึงเฮีย
เฮ้ย
กัดแล้วอีเงาซะ
แต่แม่นเบ้าบ้านโน้นเนี่ยจับหักใส่กับตาเลยเด้ครับเนี่ย
นะ
นี่ครับ ฮ้อนครับพี่น้องมาเนี่ยฝนกับว่าตกเนาะครับแดดครับ ยางไปเมืองทั้งปีครับห้างมดแดงไหลอยู่ พันตอก ใส่ห้างมดแดงเขาอ่ะ โอ้ห้างนกกับมีครับพี่น้อง พี่ครับโอ้พูดอ่ะ มีแต่ห้างตึงๆนี่ครับเนี่ย คุณครับ โอ้หลายห้างอยู่ครับนี่ห้างหนึ่งครับโอ้ เดี๋ยวไปมึงครับไปมึงครับ ใส่ แง่ลงมามึงกันนะ
เดี๋ยวอีกก่อน
ใส่แง่มึงก่อน แง่มึงก่อนมีใครบ่
นี่บ่
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ
ทางเหนียวเนี่ยน่ะ
ห้างเดียวครับโอ้ใครหลายอยู่ครับ นี่
เสียงมันถึงว่าก้อนเนี่ย
จับหักเลยนะครับโอ้โหจับหักเลยเนี่ยจับหักเลย มดแดงกัด โอ้ นี่ครับโอ้ยมาเกี่ยวหญ้า ได้ ให้มดแดงน้ำครับโอ้ ขูแล้วขูแล้ว ขูจากเลยพุ่นอ่ะ
โอ
โอ้โห
้ เต็มเลยหังเนี่ย
พุ่นอ่ะนะครับพี่น้องเห็นมั้
น้ำเต็มมาเต้น
โอ้ อาด โอ้โห
นี่จะกินไง
มือฉมังเลยครับเนี่ยนะครับ มือฉมังครับผม ไอ้
ละหมด
นะครับ
ละหมดครับ
ไอ้ลามอดครับโอ้
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่น้องนะ นี่ครับ
สวัสดีครับผม
ครับ นี่ครับเนี่ยไข่มดแดงเนี่ยครับพี่น้องไปทับไปก้อยนะครับผม
สวัสดีครับผม
ครับ ใส่ เอาลงมามึงกันนะครับใส่มึงก่อนอู้
ปื๊ดพุ่นอ่ะ
คุณอ่ะ
ถึงเก่งนะ
เดี๋ยว ครับ โอ้หลายอีหลีพี่น้อง มีแต่ตึงๆเลยครับผม โยนหน้าไอ้นะครับหน้าไอ้ไซนะครับเราบอกมาเกี่ยวหญ้า
รถหนีเด้อ
เดี๋ยวบ่าวมนุษย์ยับรถก่อนครับผมเดี๋ยวมดแดงสิ
อ้าวนี่ขอรถ
เดี๋ยวมดแดงสิขึ้นรถเนาะนาน
หรอ
ยับรถกันครับผมเดี๋ยวมามึงต่อนะครับผมว่าแมนต่อนะครับมามึงมดแดงเนาะครับไอ้มดแดง ครับครับปูพี่ครับ
ตกลงควบ
ปูลง จากเลยพี่น้อง เอาว่าหันเอาไปเทแล้วมั้ง
เฮ้ยแล้ว
เทแล้ว
ถึงครูแล้ว
โอ้ยอย่าตัวพี่น้องหลาย
โอ้ยดีดอกน้ำนะ
โอ้ย
หลายนี่อีหลีได้ล่ะคุณอ่ะ
โอ้ยอุ้ยค่อยๆเงี้ยเนี่ยบ่ต้องเฝ้า
อ๋อฮะซำนี่ก็พอแล้วเนี่ย
บัวล่ะ
เอาเบิดเล็ดดิ
เอาเบิดเลยได้มาแล้ว
เออเออ
นี่ครับนี่ครับเอาลงมา เดี๋ยวเอามาใส่กระต้าก่อน เอาลงมาเอาลงมาเอาลงมาหักมาแล้วหักมาแล้ว
เอาคือบ่ใส่น้ำ
พัดตัวหักมาแล้วครับ เร็วเร็วเร็ว มัน
โอ้ยเฮียจิบเบิด
เอาหูใส่พันตอก นี่ครับ
มันไม่เก่งมั้ยหรอ
ตันแล้วครับพี่น้องโอ้ย นี่ครับของแท้ครับพันตอกนะ แต่มันกันนะแย่งกันนะโอ้แม่เปียงครับห้างนี้แม่เปียง
แบบคนไปกันเดี๋ยว
ช่วงนี้กำลังถาไออยู่เนาะครับไอเล่าท่านได้เข้ามาอยู่ครับ เนี่ยต่อครับ หัง โอ้ย
โอ้มันแง่บนเจ้าของยืนแง่นะ โง่อีหลี
โอ้ โหหังนี่ไหม พี่น้องงามเหมือนใหญ่เลยครับแย่ลงมาอู้ ปาด มันเป็นอย่างนี้ครับมดแดงกัดครับ เอาตั้งเตียนแล้วบ่เนี่ย โอ้ยหนอ
โอ้ยเฮียแดงแดง
นี่ครับโอ้ขวมซะเนาะ
นี่เนาะ
เดี๋ยวเสียวอยู่ตา
โอ้ขวมเบิด
โอ้ มีมเขาจากภาคเลยป่ะเนี่ยเซ่เซ่
บ่เบิดหรอกหลายอยู่
ปาดพี่น้อง พี่ครับ เดี๋ยวเอาไปใส่กะทิครับ
โอ้
มาเอามาใส่กะทิแล้ว
เอาออกมาพี่นะ
นี่ครับพี่น้องโอ้ได้หลายเติบแล้วครับ เลี้ยนครับพี่น้องเลี้ยนหมดแดงกัด
หลายเติบ
เอาใส่แล้วใส่ เดี๋ยววางกล่องกันนะพี่น้องหมดแดงกัดครับ
เอาไหมเทแม่นะเบิด ยาเด็ดน่ะนะ
เดี๋ยวฮะ
พูดอ่ะ
เตรียมเลยพี่น้องเตรียมเลย เตรียมเลยครับเดี๋ยวเนี่ยกัดเตรียมเลยครับกัดคนนะ เดี๋ยวสิแย่ต่อเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้สักมีแล้วครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ้าวมโนเนี่ยนะครับสวัสดีครับผม